เสื้อกั๊กนะคะ นี่ผึ้งน้อย ป้าน้อมเป็นคนชอบผึ้ง เดี๋ยวจะปักใส่สักตัวหนึ่ง เอาผึ้งตัวโตกว่านี้ ผีเสื้อค่ะ ปักให้เขาตั้งนานแล้วไม่เคยเห็นเขาใส่สักที เขาเก็บจนลืมมั้งคะเนี่ย ก็เลยเขาหลังให้ทำให้ก็เลยไม่ทำ ปักแล้วก็ไม่เห็นใส่ ปักไม่ได้ใช้เวลา วันสองวันนะคะ อยากได้แม่ก็ทำให้ แล้วก็ไม่เห็นใส่ ข้างหลังเขาให้ปักอีกแล้วเลือกยาย ลายค่อนข้างยาก แล้วผ้า มันบอบบาง เวลาจะปักจะเข้าสะดึง ดึงมากๆก็กลัวมันจะขาด ก็เลย ไม่ปักให้ คนไหนที่ เรื่องมากเลือกมากติมากป้าน้องก็ไม่ทำให้ งานศิลปะ มันต้องใช้อารมณ์นะคะ ถ้าเผื่ออารมณ์เราไม่ดีทำออกมาแล้วมันก็ไม่สวยค่ะ คนไม่เข้าใจ ตัวเองอยากได้ แต่ละคนเนี่ยเห็นก็อยากได้ แต่ไม่เคยถาม ฉันจะเอานู่นเอานี่ลายนู่นลายนี้ไม่เคยถามว่า ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ บางคนก็ให้ทำให้ 3-4 ตัว ไม่ถามสักคำให้ซื้อ เสื้อด้วย แล้วเสื้อตัวหนึ่งอะไม่ต่ำกว่า 2,000 แล้วเราค่าไหมค่าปักอีก ก็ไม่หลังจากนั้นก็เลยไม่อยากจะทำให้ใครอะค่ะ คือทำแล้วเหมือนเขาไม่เห็นคุณค่า งานศิลปะนี่ต้องใช้อารมณ์จริงๆนะคะ แล้วก็ อารมณ์ต้องนิ่ง แล้วก็ใส ถ้าเผื่อเราขุ่นมัวหรือ ไม่สบายใจเราก็ทำออกมาไม่สวยค่ะ เนี่ยเห็นนะคะผึ้ง แม้แต่ตาปากนิดนึง ป้าน้องก็จะพยายามเล่นสีให้มันเหมือนนะคะ ปักให้เขา2ตัวนะคะ ของลูกสาว ตัวนี้เป็นเสื้อกล้ามค่ะ เห็นไหมคะ มีผึ้งด้วย มีผึ้งน้อย ตัวนี้ตัวเมีย ตัวนี้ตัวผู้สวย เมื่อก่อนก็มีเสื้อปัก เผลอไม่ได้ โดนขโมย <laughs> ปักเป็นสตรอเบอรี่เป็นอะไรเยอะแยะหมด เผลอไม่ได้ คนนู้นคนนี้ ขโมยเลย อยากได้ก็ขโมยเราไป ผึ้งน้อยน่ารักจังเลย ผึ้งน้อยน่ารักจังเลย